เล่นน้ำเหรอ จะบอกว่าเล่นน้ำ เฮ้ย เล่นน้ำอ่ะ
เห็นแม่เล่นน้ำก็สนุกดีนะครับ แต่แม่จะอึแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวอื่นเขากำลังกินน้ำอยู่ดู
ฮะ มีตัวระเบิดลงน้ำด้วย
อร่อยเลยดูทรงแล้ว สงสัยน้ำจะจืดไปครับ
เอาอวสานการเล่นน้ำ
สนุกจริงๆ อึไปกินน้ำไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยอวสานการเล่นน้ำ
ตาย
เฮ้ยแล้วตัวเล็กไปไหนเนี่ย
ลงไม่ได้กลัวจม ยังไงมาแล้ว
ตัวเล็กไปไหนเนี่ย โอ้โห สุดยอด ฟินเลย นี่ไงตัวเล็กใช่ไหมเนี่ย นี่ตัวเล็กอยู่ใต้ตัวใหญ่ข้างนอกนะครับ
ใช่ตัวใหญ่
เนี่ยตัวเล็กอยู่นี่
ขวาหรือซ้าย
ตัวนอกสุดเลยเนี่ยตัวขวา
อ๋อเห็นแล้ว
ซ้ายสุดเลยเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยตัวเล็กนี่
เห็นแล้ว
โอ้โหทำไมฝั่งนู้นดังยัง
ฝั่งนู้นดังมาก
อยากเล่นน้ำแต่เช้ามั้งเนี่ย เนี่ยตัวเล็กนี่
โอ้ลงดีกว่าเนี่ย ตัวเลี่ยม
โอ้โหคงร้อนน่าดู <laughs> คงอัดอั้นตั้งแต่กลางวันนะเนาะ ร้อนยืนตากแดดตั้งนาน
คนก็ไม่ให้มันลง
<laughs> ฮัลโหลครับพี่ก้อย ฮะ อ๋อลุงภาพ ครับอยู่เขาใหญ่ ดูช้างเล่นน้ำอยู่ตอนนี้ ครับ ครับ ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ อย่ามาโดนกายอย่ามาโดน ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยเล่นน้ำ
เหมือนทะเลเลย
ฮัลโหลครับพี่ปุ๊ก ฮัลโหลครับ เอาช้างเล่นน้ำอยู่เนี่ยพี่ไปไหนอ่ะ โอ้โหเนี่ยช้างเล่นน้ำอยู่เนี่ย <laughs> บ่อเนี่ยบ่อตรงข้ามโป่งต้นมะม่วงเนี่ยบ่อใหญ่ๆเนี่ย
บ่อต้นไม้มรดกโลก
ครับ เนี่ยครับครับครับอ๋อ พี่ปุ๊กไปเขาเขียวมา
หวา
ไปทำอะไรไปดูพายตัวเดียวน่ะ
มาดูเด็กไม่ยอมขึ้นจากน้ำนะครับ อยากเล่นน้ำต่อแต่แม่
นี่ดู
เรียกขึ้นแล้วครับ ดู
โอ้สดชื่น
โอ้อาการมันเป็นยังไงครับเนี่ย
สดชื่นสดชื่นแล้ว
<laughs> แต่ก็ยอมขึ้นโดยดีนะครับตัวเล็กนี่คือ
อั้นมาตั้งแต่กลางวัน
ก็ได้อาบน้ำฝนหน่อยนึง
ก็ยังชะลออันนี้มันเล่นน้ำสะใจเลย
ป๊อกแป๊ก